อีกหนึ่งเคล็ดลับการทำขนมถ้วยค่ะ วิธีแก้ไขตัวแป้งขนมด้านล่างลอยขึ้นมาด้านบนแบบนี้เลยนะคะ เป็นเพราะอะไร ที่สำคัญเขาจะทำให้หน้าขนมของเราดูไม่ขาวสวยน่าทานค่ะ วิธีแก้ไขถ้าเราเห็นเป็นแบบนี้นะคะ ก็ให้เพิ่มเวลาการนึ่งตัวขนมด้านล่าง ให้สุกดีอีกสักหน่อยนึงนะคะ เขาจะได้ไม่เหลว ลอยกลับขึ้นมารวมกับแป้งหน้าขนมค่ะ แต่ที่สำคัญการเพิ่มไฟหรือเพิ่มเวลาในการนึ่งตัวขนมนะคะ ก็อย่าให้มากเกินไปนะคะ เพราะถ้ามากเกินไปก็จะทำให้ตัวขนมสุกเกินไป พอสุกเกินไปเราไปหยอดก็จะทำให้ขนมแยกชั้นได้ค่ะ ฉะนั้นควรสังเกตนะคะว่าการใช้ไฟประมาณไหนจะทำให้ขนมเราสุกพอดี ไม่ลอยขึ้นมาด้านบนหรือแยกชั้นกันค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชม อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ